สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันในเพจ โคกหนองนาสวนฐานันดรครับพี่น้องตอนเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ หลังจากที่ หาหญ้ามาให้ สัตว์เลี้ยง ให้เด็กๆแล้วนะครับกลับมาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ อ่าเมื่อนี้ก็ บรรยากาศดีครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่า ฝนยังไม่ ดีเท่าไหร่นะครับยังบ่ดีปานใดนะครับ น้ำยังบ่ได้ท่านได้มีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาพบพ่อพี่พบพ่อน้องเมื่อนี้ก็ เอาบรรยากาศบ้านๆนะครับ วิถีควายควายของคนเลี้ยงควายมาฝากพี่ตอนน้อง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับอ่าวิถีอีสานบ้านเฮาวิถีเก่าๆนะครับ วิถีเก่าๆเพิ่นว่าอ่า อย่าสิไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าอย่าสิลาโคดเสือหนีไปย่องผู้อื่นดีเพิ่นว่า อย่าสิลืมของเก่าอย่าสิเมาของใหม่พี่น้องอ่า เพิ่นว่าย่านหลายเด้ย่านแต่มันสิได้หนีไกลเหี่ยวหนังสามแก้วสิไกลจากเสือขาวย่านแต่หนาวสิได้หนีไกลจากฮ้อนคนสิอ่อนแอวหาพี่น้อง ย่านแต่หมู่ทะลิกท่าเสือคนจนคนจรสิจำจากครับ พากจากวัดและบ้านปานไปหลีอยู่ดงเพิ่นว่าย่านแต่องค์อ้วนๆบ่ควรสวนกินข้าวให้พี่น้อง ย่านแต่ เสื้อข้าวเจ้าสิไกลจากแนวข้าวเหนียวย่านแต่เขียวสิได้หนีไกลเหลืองไกลแดงด่างดำบ่ดูได้เพิ่นว่าใส่เอ้ยใส่ย่านเจ้านี้ไกลหวยบ่หัวซ่ามาใส่เพิ่นว่าเอออ่านใส่มันก็หนีไกลหวยแล้วหนีจากหวยจากน้ำจากคันไห้คันแท่หน้าจากทางคันแท่แล้วพี่น้องเพิ่นละไปอยู่ในเสาเฮือนนะไปอยู่น้ำเสาเฮือน ไปอยู่น้ำ หน้ารถพุ่นละใส่กับของก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเออผู้เฒ่าเก่าเพิ่นย่านนะครับย่านย่านเพิ่นย่าน อ่าคนรุ่นหลังลืมของเก่าเมาของใหม่แต่ว่าคือมื้อนี้เขาก็ลืมไปเบิดแล้วละอ่าลืมของใหม่เอา อ่าวัฒนธรรมอ่าทางอื่นมา กลบเกลื่อนนะครับ วิถีชีวิต บ้านเจ้าของเบิดแล้วพี่น้องเอออ่า บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะตามยุคตามสมัยมักไผมักมันบ่พันว่ากันนั่นละเออผมมักแบบนี้ผมก็อยู่จังซี่นั่นล่ะอ่ามักวิถีอีสานเก่าๆเฮ็ดแบบเก่าๆเกษตรตามวิถีเก่าๆนะครับอ่าวิถีอีสานบ้านเฮาการเกษตรนั่นมันบ่แม่น มันบ่แม่นอาชีพมันคือวิถีมันคือชีวิต ของไทบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่านั่นของไทบ้านเฮากะ เบิ่งๆกันไปสู้ๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะอืมเบิ่งๆกันไปให้ฮักแพงกันเด้อ ไทบ้านเฮา <laughs> อีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าคนอีสานนี่ ให้ฮักแพงให้มันแก่นกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้เนาะพี่น้องเนาะอย่าสิแพ้แตกมากคือน้ำถือข้าวเหนียวอะถือข้าวเหนียวมันก็เปียยุ่ยเหี่ยเนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเหี่ยเนาะครับพี่น้องอ่าเป็นจังไดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะฝากบรรยากาศคือเก่าส่งความสุขอ่าให้พี่ให้น้องบ่ว่าสิพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ทางไกลนะครับต่างบ้านต่างเมืองเฮาหรืออยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยอ่าอ่าทางภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทน์อ่า เฮ็ดงานอ่าอยู่ภาคใต้ภาคต่ำพุ่นละภาคเหนือนำแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากบรรยากาศให้พี่ให้น้องฝากกำลังใจ สู่พี่สู่น้องสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้ออ่าจังใดก็ตามนะครับบ้านเฮาก็คือบ้านเฮาอ่ายังมีความฮักยังมีความคิดฮอดคือเก่านะครับมื้อใดนะครับที่พี่น้องอ่าเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเบิดกำลังแรงใจนะครับให้พี่น้องกลับมาบ้านเฮามาเติมฮักเติมแฮงแล้วจังกลับไปสู่ต่อเนาะพี่น้องเนาะเออ กลับไปสู่ต่อสู่งานเพื่อ อนาคตของเฮานะครับเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนเหยียบครับตายให้ตายนะพุ่นให้คนเอิ้นว่าหาญเด้อพี่น้องเด้ออ่าจังใดก็ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเออกะเอาผญามาฝากพี่ฝากน้องแน่นะครับเอาวิถีชีวิตเอากำลังใจมาส่งมอบให้พี่ให้น้อง อีสานบ้านเฮาหรือคนไทยทั่วประเทศสู่คู่สู่คนเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องอ่า จังใดก็ตามกำลังใจส่งให้ส่งแห้งส่งฮักไปให้พี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับผมพายุเขยผู้ไทยในเพจโคกหนองนาสวนฐานันดรเด้อพี่น้องเด้อหามื้อนี้ก็ส่งฮักส่งแห้งให้พี่ให้น้องซ้ำนี่สะก่อนครับพี่น้องมื้อหน้าฟ้าใหม่พบปะกันใหม่คือเก่าเหมือนเดิมเพจโคกหนองนาสวนฐานันดรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ